พี่น้อง บอมเตมาพ้อรังนิ่มครับผม โอ้ยรังบักใหญ่เลยรังนิ่มรัง
เสียมตีละซับ อุ้ยอุ้ย แล่นบ่นี่
ครับผม
จ้า
ครับผม
สุดยอดจ้ะพี่น้อง อืม เอาปลาเนาะบอมเตะ
อืม
ฮักเลยบ่เตะ
อ้อ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมคลิปช่องบอมเตบ้านทุ่งทุกท่านครับผม
มื้อนี้ก็พบกันในวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง
นี่ก็ทราบพี่น้องมาเก็บผักหนามเนาะมีเนาะ
จ้าลงหวยลงห้องจ้า
ลงห้วยไกลบ้านครับผม ย่างลงไปนี่ก็ฮอดครับผมบัดบนนี้บอมเตว่าสิย่างไปครับ
แม่นจ้ะ
การหมายก็ ห้วยบัดสังหอมตำบลนาคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม กลับไปดูช่วงน้องบอมเตเลยครับมาบอมเตสิมันยังแน่น้องมีเนาะ
จ้า
ไปครับผม พอแล้วครับ ยอดแหลก เขามา ผักหนามพี่น้อง วันนี้พาพี่น้อง มาไม้ไก่บ้านครับเก็บผักหนามพี่น้อง
พออีกแล้วจ้า
ผักหนามไม่ได้หยอมงามเนาะ
อืม
อยู่ได้บ่
โอ้จนแก่บ่มีติ เฒ่าดินี่
ผมพอแล้วครับผม
สองหน่อยพี่น้อง
เด็ดตามๆเลยก็ได้นะผม
อือ เท่าไหร่อีกดอกนึงนะ
เฮ้ย ทางไหนปะ นี่ครับผม ได้บ่
หาพี่น้องมา ของปลา หาผักหนาม
พอแล้วครับ น้ำมีแต่หยอมงามด้วยพี่น้อง
โอ้หาผู้
มีงานนึงครับ ผมพอแล้วครับ
มันเตะย้อนนึง
เดี๋ยวละ ข้างในเพิ่นบอก ตัดเลย
ไม่ใช่
จัดการเลย มีแต่หยอดลูกอวบงามพี่น้อง ดีครับผม เป็น มันแดงกันหลายๆนะ ครับผม โอ้ยหมดลายแฮะ นี่ครับผม
โอ้
นี่ครับผม
กินข้าวปุ้นนี่แซ่บขนาดพี่น้อง
เหลาเขาทีละสามสี่หยอดเลยเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผม อือฮึบอมตีก็พอแล้วครับผม โอ้ หยอดหนึ่ง นี่ครับผม อืม
อืม
หยอดบักงามเลยเนาะ เขาก็จะไปตัดเอาพี่น้อง
ไม่แข็งกับสิตัดแล้วเนาะ
แม่น นี่ครับผม
จ้า
อันทั้งน้ำมันทั้งลมตัวนึง
โอ้นี่เด้
หยอดหน่อย
ต้องหน่อยได้ดิ
ซองบ่
อืม
หยอดเพียงหน่อยก็มีเนาะ
จ้า
นี่ครับผม ผักน้ำ นี่ครับผมหยอดหนึ่ง นี่ครับหยอดหนึ่งครับผม
โอ้ต้องหยอดบนติ
นี่ ผักน้ำหากินเองตามธรรมชาติครับผม
เกิดเองเนาะ
แม่น
เองตามธรรมชาติจ้ะพี่น้อง
อืม นี่ครับผม
อืมจ้าพี่น้อง
ใส่อีกมีอีกวะ
หยอดยังไงเลยค่ะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับผม
อ้วนอ้วนอวบๆเลยพี่น้อง
นั่นน่ะต้นอันนึงข้างใน เห็นไหม
เห็นบ่
แม่น
พี่น้องหมดแดงร่วมแล้ว
มันแดงกันหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับผม งามงามเลยป่ะ
โอ้ยเป็นตันเลยพี่น้อง
นี่ครับผม อืม พอแล้วครับผม นี่ครับผม นี่อีก
นั่นนั่นนั่น
โอ้ย
เห็นอยู่บ่
งามเนาะ
หนอนอลังการแฮะ
โอ้ โอ้งามเลยครับผมนี่ครับงานนึงครับผม โอ้ยอบอวบเพื่อกันพี่น้อง ได้เลย ป๊อดผักน้ำ
ของแท้
อลังการงานสร้างพี่น้อง
ของแท้แท้วะ
นี่ครับผม พี่น้องงามเนาะ นี่ครับผม อืมผักน้ำเป็นแบบบ้านนะ
โอ้ยนี่เลยบ่ติ
ใช่หรอ
นี่ดิ นี่แม่นบ่นี่
เป็นแกงแห้งบ่
มันแห้งมากนี่
รวมได้อยู่เนาะ
บ่กินได้
ลวกได้อยู่เด้อพี่น้อง ใบเพิ่นอ่อนเนาะ ไปครับผม นี่ครับ
เกิดโดดเดียวเดียวดายเลย
นอนบักงามเลย งามเนาะ
นี่
ผักหนามครับ
มาหาผักหนามกับพอหน่อไม้พี่น้อง อืม ผ่าน จักหนอบอมเตะ
สอง
น้องนอ จ้า ไปจ้าพี่น้องหาผักหนามต่อจ้ะ น้ำมาพออีกแล้วจ้า
มาใหม่น้ำลำหวยเนาะ
จ้า มาหาเลาะลำห้วยจ้ะพี่น้อง ลำเขาปลาเนาะบอมเตะ
อืม
หักเลยบ่เตะ
โอ้ มาเลยครับ
ปีเตะ
ไปละ อุ้ยถ้าเป็นหน่อยงามเลยนะ
จ้า
ไปละ
หยดบวบเลยจ้ะ
ช่องนอนเลยครับผมครับ น้ำหอยตามห้องครับผมพี่น้อง
พออีกแล้วจ้า
พี่ หนุ่ม พอน้องใหม่ครับ
อืม
พูยหน่อบักยาวนี่
แม่เว้ย
ข้างในเห็นอีกครับผม
โอ้ ไม่ไปแทงข้อพี่น้อง อืม
อืม ไปเอาเบิ่งนะ ปูดแบบยาวเลย ยาวให้เนาะ
จ้า
ไปครับไปดูมันต่อครับผมครับผม
ยามมาแถวนี้พ่อยกินเนาะบอมเตะ
แม่น ก็กินไปพี่น้อง พี่น้อง ผมเตะมาพอห้างนิ่มครับผม โอ้ยห้างหมกใหญ่เลยห้างนิ่มห้างนี้ ก็ว่าจะเอาให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับผม นี่ ห้างบักใหญ่พี่น้อง ฮะ ไปผมตอนเอาเลยครับ
พี่น้องบอมเตทำการเราหนีมแล้วจ้า น้องอุ้มอยากพี่น้อง คัดบ่ได้ น้องอุ้มบ่เคยกินทางนิ่มเลยพี่น้อง
มีดใหญ่ก็บ่ได้มา
มีแต่มีดหน่อยเด้เว้ย เสียมติละซับ อุ้ยอุ้ย แล่นบ่นี่ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ละบอมเตะ
เดี๋ยวนะออกก็ได้ อุ้ย
อุ้ย
เอา อย่างสามก็บ่มีเนาะ
จ้า
นี่ครับผม
สุดยอดจ้ะพี่น้อง
โอ้ย เนาะหัวหนำแบบใหญ่
ใช่ละ
เบิ่ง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 น้ำเพิ่นเพิ่นหน่อย
ใช่ละ เฮ
เบิ่งน้ำเพิ่นหน่อย้
ย มีแต่เสียวเขียวแห้งพี่น้อง
มีแต่น้ำเด้อครับผมนี่
เฮ้ยคัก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 
ใส่ขวดนี่มัน เครื่องขวดอยู่บน
เคยควงเขือขวดอยู่ดอก
งามๆใหญ่ๆเลยครับผม
จ้า มันสุดยอดคือเก่าพี่น้อง
สุดยอดครับ อ่ะ ขออนุญาตเอาออกครับผม เอาครับพี่น้อง หลังจากที่เอามิมแล้วครับผม ผมเตะกับสิพาพี่น้องกลับเลยครับ หน่อไม้เขาก็ได้หลายอยู่ครับผม ผักน้ำเขาก็ได้ลวกใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ ครับห้างมิมของเราครับผม โอ้ยหัวน้ำแบบใหญ่ครับ สุดยอดเลยครับผม ไปครับพอกันอยู่บ้านครับ
อ่อนบานเลยจ้ะพี่น้อง
ที่เอาน้ำเพิ่นกับหางเพิ่นแยกออกจากกันเนาะ
จ้า
โอ้ยพี่น้อง ว้าย โอ้ย
ห่างเอาไปปิ้งในบ่บมเตะ
ถ้าไม่ลูกได้อยู่เด้ อืมพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
นะ
หวานแห้ง
เสียวเขียวให้พี่น้อง
อืมหวาน อาหารเพิ่นออกไว้ ปื๊ดพี่น้องหัวน้ำเพิ่น สุดยอดเลยน้องเนาะ
จ้า
มันได้ฉีดให้เบิ่งเลย
มาซิมไง
อืม
ปาดได้ติล่ะ
ถ้าผมอดใจบ่ไหว
หืม
เบิ่งเด้อ อู้เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเพิ่น
เอือ หืม
อู้ยพี่น้อง
อืม อืม
ที่ขันเอาน้ำหวานเพิ่นเนาะ
จ้า
ปาดเลย อืม
ปาด
สุดยอดเลยครับ น้ำ น้ำมิม <laughs> น้ำมิมครับผม
มันน้ำผึ้งเด้อพี่น้อง น้ำมิม
รังนิ่ม ปลาลองเบิดเลย
อืม
น้ำเพิ่นเต็มดีแฮงเนาะ
จ้า เขียนอิงติ่งพี่น้อง น้ำเพิ่นสุดยอด
หวานพอ
นี่เห็นเห็นเอาใหม่เห็นกินใหม่ อืม
สุดยอด
พอแล้วบอมเต๊ะ
เอาแหนมา
เอาไป มันจะไปขันให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
นี่ครับผม
ขันเอาน้ำจ้ะ
อืมพี่น้อง
พี่น้องนี่
ดูผมสิกินให้เบิ่ง
อืม ตัวคนนี้เรามาจาก
หวานแฮงเนาะ
แม่น
น้ำผึ้งเพิ่นเยิ้มขนาดพี่น้องเอ้ย
รสชาติขนาด
แต่รสชาติบอมเตว่าแซ่บกว่าอันรังผึ้งอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
แซ่บกว่าน้ำผึ้งอีกพี่น้อง
อืมมีไข่ด้วยมีลูกหน่อยมั้ย เอาไปปิ้ง
ไปครับ
ไปปิ้งกับเขามาแหละ จ้าพี่น้องมาสรุปผลงานนำกันจ้ะผลงานวันนี้จ้ะ
มื้อนี้มาสรุปงานผลงานอยู่เรือนเนาะ
จ้า
นี่ครับผม ผลงานเฮามื้อนี้ครับ มี หมิ่มครับผมเอาไปเอาหมิ่มมาเนาะ
จ้าทีเด็ดเลยจ้ะพี่น้อง
อุ้ยน้ำน้องอุ้มก็ซัดจนสิเบิดเลยพี่น้อง <laughs> กินกระดาษ
อืมกินจะสิเบิดเลยพี่น้อง
นี่ครับ
จะมีหน่อไม้จ้ะพี่น้องหน่อไม้หกหนอเนาะ
ที่สองครับ แม่นตัวนี้เป็นหน่อไม้ ได้แกงใหญ่อย่างเลยเนาะหน่อไม้เนาะ
จ้า
งามๆเลยครับตัวนี้ก็เป็นผักน้ำเฮาครับผม
เป็นผักน้ำจ้ะ ผักน้ำในซ้ำเลยพี่น้อง
แม่นครับก็ถือว่าลวกใหญ่หนึ่งพุ่นแล้วเนาะ
จ้า
วันนี้ก็ถือว่ามาหลายอย่างพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่ากับประสบความสำเร็จครับผม
ปลามันสุแนวจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ เอา ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอมเตนเด้อครับผม ก็ไปลุ้นกันคลิปหน้าครับผมว่าบอมเตนจะพาพี่น้องไปไสครับส่วนคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง